เอาละครับการเมืองไทยนี่กำลังจะเข้าสู่จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญหรือเปล่า เพราะว่าพรรคเพื่อไทยเขากำลังเดิมพันครั้งใหญ่เลยนะสำหรับการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยยุทธศาสตร์ใหม่ที่อืมน่าสนใจมาก เราจะมาลองถอดรหัสกลยุทธ์ที่ว่าขยายโอกาสเนี่ยไปพร้อม ๆ กันครับ คือเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นจากคำพูดนี้เลยครับ ต้องรดน้ำที่ราก ไม่ใช่รดที่ใบ ฟังดูเผินๆอาจจะเหมือนเป็นแค่คำคมทางการเมืองเท่ๆใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือสัญญาเลยนะว่า มีแนวคิดแบบวิทยาศาสตร์กำลังจะถูกเอามาใช้เพื่อแก้ปัญหาใหญ่ ๆ ของประเทศ แต่ทีนี้มันก็มีคำถามที่น่าสงสัยขึ้นมาทันทีเลยว่า เอ๊ะ แล้วทำไมคนที่เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีเชื่อมสมองกับคอมพิวเตอร์ ถึงเลือกมาเปิดตัวแคมเปญการเมืองในตลาดสดล่ะ ภาพที่เราเห็นกันอยู่นี่แหละครับ ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มันคือจุดเริ่มต้นของปริศนาทั้งหมด ที่เราจะมาค่อยๆ คลี่คลายกันในวันนี้ ครับคนที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่นี้ก็คือคุณยศชนัน วงศ์สวัสดิ์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย คือต้องบอกว่าโปรไฟล์น่าสนใจมากนะครับ จากวิศวกรชีวการแพทย์ที่เคยอยู่ในห้องแลบเนี่ย วันนี้เขากำลังก้าวเข้าสู่สมรภูมิที่ต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง นั่นก็คือตลาดสดของการเมืองภาคประชาชน แล้วการที่เขามาปรากฏตัวในตลาดสดเนี่ยแหละครับ คือหัวใจสำคัญของยุทธศาสตร์ที่เขาเรียกว่าเทคโนประชานิยม มันคืออะไร พูดง่ายๆก็คือการเอาสองอย่างมารวมกัน อย่างแรกคือแนวทางการแก้ปัญหาที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีล้ำๆ แบบที่ผู้เชี่ยวชาญเขาทำกัน เอามาผสมกับการลงไปคลุกคลีกับปัญหาปากท้องจริง ๆ ของชาวบ้าน เพื่ออะไร ก็เพื่อจะรับมือกับความท้าทายที่มันใหญ่มากๆของประเทศเราตอนนี้ และความท้าทายที่ว่าเนี่ยนะ มันก็ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ เลย มันหนักหนาสาหัสจริง ๆ ครับ จนกระทั่งตัวแคนดิเดตเองเนี่ย ถึงกับเรียกว่ามันเป็นพายุที่สมบูรณ์แบบเลยทีเดียว พายุลูกนี้มันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ลองนึกภาพตามนะครับ อย่างแรกเลยคือ เศรษฐกิจเราโตช้ามาก เหมือนรถที่ติดลมอยู่ในกับดักรายได้ปานกลางมานาน สอง คือหนี้ครัวเรือนที่พุ่งสูงปรี๊ดเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ไปแล้ว แล้วที่ซ้ำร้ายไปกว่านั้นก็คือ เรากำลังกลายเป็นสังคมสูงวัยแบบเต็มรูปแบบอย่างรวดเร็ว ปัญหาทั้งหมดนี้มันถาโถมเข้ามาพร้อมกัน และมันต้องการทางออกที่เร่งด่วนมากๆครับ เอาล่ะ ทีนี้คำถามสำคัญที่สุดก็คือ แล้วทางออกที่พรรคเพื่อไทยเสนอเพื่อจะพาเราฝ่าพายุลูกใหญ่นี้ไปให้ได้ มันคืออะไรกันแน่ แก่นของทางออกที่ว่าเนี่ยเขาหยิบยืมมาจากแนวคิดของนักเศรษฐศาสตร์รางวัลโนเบลเลยนะ ที่ชื่ออมรไตยะเซน คือไอเดียหลักๆ มันมีอยู่ว่าการพัฒนาที่ยั่งยืนจริงๆน่ะมันไม่ใช่แค่การเอาเงินไปให้เฉยๆ แต่มันคือการขยายโอกาส ขยายเสรีภาพ และที่สำคัญคือ ขยายความสามารถหรือศักยภาพ ให้คนมีเครื่องมือ มีทักษะไปสร้างชีวิตที่ดีขึ้นได้ด้วยตัวเอง และปรัชญาที่ฟังดูดีนี้แหละครับ ถูกแปลงออกมาเป็นแผนปฏิบัติการที่จับต้องได้ แบ่งเป็น สาม เสาหลักชัดๆ เลย เพื่อขยายโอกาสที่ว่านี้ให้คนไทยในทุกๆมิติ ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ เทคโนโลยี แล้วก็สังคม มาดูกันที่เสาหลักที่ หนึ่ง ก่อนเลย เรื่องเศรษฐกิจล้วนๆครับ ก็จะมีตั้งแต่การเข้าไปแก้ปัญหาหนี้ เอส เอ็ม อี แบบครบวงจร ไปจนถึงการเดินหน้าเจรจา เอฟ ที เอ หรือข้อตกลงการค้าเสรีแบบเชิงรุกเลยนะ เพื่อเปิดตลาดใหม่ๆ ให้สินค้าไทย แล้วก็อีกเรื่องที่สำคัญมากก็คือการช่วยพ่อค้าแม่ค้าแบบดั้งเดิมเนี่ยให้สามารถกระโดดเข้าไปสู่โลกออนไลน์ ขายของบนอีคอมเมิร์ซได้ ต่อกันที่เสาหลักที่ สอง ครับ อันนี้เป็นเรื่องเทคโนโลยีล้วนๆ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นทางถนัดของคุณยศชนันเขาเลยล่ะ ตั้งแต่การใช้ Data หรือข้อมูล มาช่วยเปลี่ยนเกษตรกรบ้านเราให้กลายเป็น Smart Farmers ไปจนถึงโปรเจกต์ใหญ่เลยนะ คือการ Reskill หรือว่าปรับทักษะคนทั้งประเทศ ให้พร้อมรับมือกับยุค เอ ไอ หัวใจสำคัญก็คือทำให้เทคโนโลยีเนี่ยเป็นของทุกคนจริง ๆ ไม่ใช่กระจุกตัวอยู่แค่กับคนไม่กี่กลุ่ม และเสาหลักสุดท้ายครับ คือเรื่องของสังคม เรื่องคุณภาพชีวิตโดยตรงเลย อันนี้จะเน้นไปที่การยกระดับเรื่องใกล้ตัว อย่างเช่น การเอาระบบแพทย์ทางไกล หรือ telemedicine มาอัปเกรดโครงการ สามสิบ บาท รักษาทุกโรค เพื่อให้เราเข้าถึงหมอได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้น และก็ยังมีการสร้างสิ่งที่เรียกว่า ตาข่ายความปลอดภัยทางสังคม ให้มันแข็งแรงพอที่คนจะกล้าคิด กล้าทำกล้าล้มเหลว และก็ลุกขึ้นมาสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ ได้ เอาล่ะครับ พอเราเห็นภาพรวมของแผน สาม เสาหลักแล้ว ทีนี้เราลองย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้น ที่ตลาดสดกันอีกครั้ง เพื่อจะมาดูว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันมาเชื่อมโยงกันตรงนี้ได้ยังไง เพราะว่าตัวสถานที่เองเนี่ยก็เป็นหัวใจของยุทธศาสตร์นี้เหมือนกัน คำถามคือทำไมต้องเป็นตลาดยิ่งเจริญคำตอบมี สาม ข้อที่น่าสนใจมากครับ ข้อแรกเลย ที่นี่คือสัญลักษณ์ของเศรษฐกิจปากท้องของคนธรรมดา ข้อ สอง ที่นี่คือสมรภูมิการเมืองที่พรรคเพื่อไทยเคยแพ้ และตั้งใจจะกลับมาชิงคืนให้ได้ และข้อที่ สาม ที่นี่เป็นสัญลักษณ์ของความหวังครับ เพราะเคยผ่านทั้งไฟไหม้น้ำท่วม แต่ก็ยังลุกขึ้นกลับมาได้ และภาพทั้งหมดนี้แหละครับ มันสรุปแกนกลางของการเลือกตั้งครั้งหน้าได้ดีที่สุดเลย มันคือการปะทะกันของ สอง แนวคิดใหญ่ๆครับ ระหว่างพรรคเพื่อไทยในฐานะนักปฏิบัติ ที่ชูเรื่องการแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องด้วยเทคโนโลยี กับอีกฝั่งคือพรรคประชาชน ในฐานะนักปฏิรูปที่บอกว่าต้องแก้ที่โครงสร้างของรัฐก่อน นี่คือโจทย์ใหญ่จริง ๆ ที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งต้องตัดสินใจ ซึ่งก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดแล้วล่ะครับว่าไอ้สูตรการเมืองใหม่ที่ว่าเนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะ work จริงหรือเปล่า แต่แน่นอนครับว่าเส้นทางข้างหน้าเนี่ยมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ อุปสรรคด่านที่ใหญ่ที่สุดเลยก็คือวิกฤตศรัทธา หรือวิกฤตความเชื่อมั่น ที่มันเกิดจากการจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเรื่องหนึ่งนะ ยังไม่รวมคำถามโตๆที่ว่า แล้วจะเอานโยบายไฮเทคพวกนี้ไปใช้จริงในระบบราชการที่เรารู้ๆกันอยู่ได้ยังไง แถมยังมีความเสี่ยงเรื่องกับดักประชานิยม หรือการให้สัญญาที่อาจจะทำไม่ได้จริงอีก พูดง่ายๆ ก็คือพรรคเพื่อไทยกำลังเดิมพันครั้งใหญ่เลยครับว่าคุณยศชนันเนี่ยจะสามารถเป็นเหมือนสะพานที่เชื่อมระหว่างสองฝั่งได้ ฝั่งหนึ่งคือฐานเสียงแบบดั้งเดิมของพรรคในอดีต กับอีกฝั่งหนึ่งคืออนาคตของประเทศไทยที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี และสุดท้ายคำตอบของทุกคำถามที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยมันก็อยู่ในมือของผู้ลงคะแนนเสียงในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ ที่จะต้องเป็นคนตัดสินครับว่าสูตรเทคโนประชานิยมที่เอาวิทยาศาสตร์มาผสมกับการเมืองแบบนี้ จะกลายเป็นคำตอบที่ใช่สำหรับอนาคตของประเทศไทย หรือว่ามันจะเป็นเพียงอีกหนึ่งการทดลองทางการเมืองที่น่าสนใจ แล้วก็ผ่านไป